I wanna go Love Trip ไปยังขอบฟ้าของเวลา Love Trip กลับไปได้ไหมก็คิดถึงเธอรู้หรือเปล่า ฟ้าครามแดดส่องยังมองไม่เคย
안녕하세요 ทุกคนหนูเป็น introvert นะ
อยากเป็น extrovert ไหมเดี๋ยวช่วย
เป็นไปคนเดียวเป็นไปคนเดียวทำอะไรกิน เขาบอกใช่ไหมว่าหนูทำกับข้าว หนูก็เลยจะรอกินหลังจากที่ลงไลฟ์เพราะว่ามันจะติดฟันนะดิทุกคน คือหนูอะมีเขี้ยว มันไม่ได้เรียกว่าเขี้ยวหรอก แต่ว่าฟันหนูมันเกยอะก็เลยแบบมันยากนิดนึง กับการที่จะเอาอะไรที่มันติดฟันออกอะคือหนูทำให้ทายว่าทำเมนูอะไรบ้าง หนูทำไป2เมนู หนูซื้อปิ่นโตมาเลยนะ จริงจังมากกับการทำกับข้าว เพราะว่าตั้งใจจะเก็บไว้กินแบบทั้งวัน ซื้อปิ่นโตมาแล้วมันมีแบบว่ากระเป๋าเก็บความร้อนความเย็นอะหนูทำเมนูแรกเป็นเมนูฟักทองผัดไข่ เพราะว่าหนูแบบอยากกินฟักทองมาก พี่หลิงก็บอกเหมือนกันว่าพี่หลิงอยากกิน หนูจะหย่อนๆให้กินละกันนะ
อยากกินกับข้าวด้วยอ่ะ <laughs> แบบว่าได้คือเอาสอบอ่ะ
เยอะอะแล้วก็มีหนูทำหนมหมักไก่ไว้ จริงๆมันต้องเป็นแบบอกไก่อะในแบบว่าร้านสะดวกซื้ออะหนูเคยทำแล้วรสชาติมันเหมือนมาก ก็เลยแบบว่าเอามาทำอีกรอบ แต่คือลืมสูตรแล้วว่ามันทำยังไง ก็เลยแบบมาลุ้นเอาอีกทีว่ามันจะรสชาติแบบเหมือนเดิมไหม จริงๆหนูต้องจะทำอันนี้ด้วยนะ 3ชั้นทอดน้ำปลา หนูซื้อเนื้อสัตว์อะไรอย่างงี้มาพร้อมกันวันพุธใช่ปะแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำเพราะว่าวันนั้นคือกลับมาก็เย็นแล้วก็ต้องซ้อมใช่ปะแล้วก็วันพฤหัสก็ไปเรียนกลับมาซ้อมแล้วก็ไม่ได้ทำกับข้าวกิน แล้วก็วันศุกร์เรียนกลับมาแล้วก็ไปรันทรูต่อไงก็เลยแบบว่าเฮ้ยวันนี้แหละมันต้องเป็นวันที่เราได้ทำกับข้าว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียนะคะทุกคนใช่จริงๆตั้งใจทำ3ชั้นทอดน้ำปลาด้วย แต่ว่าหนูหมักไก่ไว้แล้วอ่ะก็มันเสียอ่ะเพราะว่าหนูหมักนมอ่ะไม่ได้หมักแบบว่าเครื่องปรุงปกติ แต่ว่าใช้นมมาหมักด้วยให้มันนิ่มก็เลยแบบว่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคนเชฟประจำรุ่น3หนูเพิ่งทำวันนี้วันแรกใช่วันนี้เป็นไลฟ์แรกใช่ปะแล้ววันนี้เป็นวันที่หนูได้ทำกับข้าวที่นี่ครั้งแรกอะก่อนหน้านี้คือจะทำเป็นเมนูแบบง่ายๆไวๆเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลา ก่อนจะมาเป็น CGM เคยมาจับมือพี่ๆอันเนี้ยหนูอยากเล่ามากจริงๆคือหนูอะชอบเพลงของ 48 นะแบบว่าของไทยอะเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ฟังเพลงหนูเป็นคนไม่ฟังเพลงเลยทุกคนเพลงไทยเพลงต่างๆนานาอะไรที่ร้องได้มักจะเป็นเพลงที่ได้ยินเฉยๆแบบว่าคนอื่นเปิดหรือแบบมันเป็นกระแสหรือแบบอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นเพลงของแบบ 48 เพลงของฝั่ง BNK CGM อะไรเงี้ยจะฟังแล้วก็จะฟังแบบว่าฟังวนอะเคยฟังเพลงนี้ก็จะฟังแต่เพลงนี้คือไม่เคยเปิดแบบเพลงอื่นฟังเลยอะไรเงี้ยก็จะทำให้หนูมีปัญหามากคือเพลงนี้เพลงอะไรอะอะไรเงี้ยแต่เฮ้ยเคยได้ยินแต่มันคือเพลงอะไรคือแบบว่าหนูเป็นคนไม่ฟังเพลงเลยค่ะทุกคนแล้วก็เป็นคนแบบว่าไม่ได้ตามวงมาก่อนแบบตามแบบอู้ตามอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแบบไม่ได้เคยมางานหรือร่วมอะไรแต่ว่ารู้จักตั้งแต่แบบตอนมี BNK เข้ามาอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นแบบดังมากแล้วก็เราก็จะรู้จักตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยมันมีวงญี่ปุ่นแล้วก็แบบเคยดู AKB 0048 ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนชอบดูการ์ตูนมากแต่ก็ดูหมดแหละ <laughs> ชอบดูการ์ตูนก็เลยแบบรู้จักจากการ์ตูนมาก่อนว่าเฮ้ยมันมีสิ่งนี้แล้วก็อ๋อมันมี BNK ขึ้นมาเป็นน้องสาวก็เลยรู้ต่างๆนานาชุดเซม BNK ที่อยากลองใส่เอาแบบล่าสุดเลยละกันหนูแบบว่าหนูชอบชุดสัญญานะของพี่เชอร์มากคือแบบหนูชอบมันน่ารักมากแล้วก็เพลงก็น่ารักแต่มันก็มีชุดที่แบบอยากใส่แบบอยากใส่เหมือนกันว่าเร็วๆนี้ก็อยากใส่อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้จะมีโอกาสได้ใส่ไหมแต่ก็อยากใส่ทั้งฝั่งของเราแล้วก็ฝั่งหนูอะไรเงี้ยเคยเจอพี่ผักผมไม่เคยเจอค่ะแต่ว่าเคยมีคนทักว่าหน้าเหมือนพี่ผักตั้งแต่ตอนเปิดตัวรุ่น2มาสักพักนึงอะช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าหนูน่าจะแบบโผล่แบบชอบไลฟ์อะไรอย่างงี้เหมือนกันแล้วเขาก็มาบอกว่าหน้าเหมือนผักขม BNK เลยหนูก็แบบผักขม BNK คือใครก็เลยไป search แล้วก็อ๋อเขาน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่โอชิใครครับคือตอบยากมากอะทุกคนคือหนูจะพูดคำตอบนี้ละกันเป็นคำตอบที่แบบหนูแบบว่าพูดตอนที่ออดิชั่นก็คือหนูบอกว่าถ้าจะให้เลือกแบบมันก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครเพราะว่าแบบเวลาที่หนูดู fancam แต่ละคนอะมันจะมีความแบบว่ารุ่นพี่เขาจะแบบมีเสน่ห์แตกต่างกันไปแล้วมันจะมีความแบบน่าดึงดูดที่แตกต่างกันที่เราละสายตาจากเขาไม่ได้แล้วแบบหลังจากที่หนูมาซ้อมที่เนี่ยทุกครั้งที่แบบซ้อมในห้องซ้อมใช่ปะเวลาที่หนูมองไปที่ใครสักคนหนึ่งอะหนูจะรู้สึกว่าหนูจะละสายตาจากคนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนี้คนนี้เขาแบบเต้นแล้วแบบมีเสน่ห์จังเลยทำไมคนนี้รู้สึกว่าแบบโหแบบออร่าไอดอลมากเข้าใจปะคือถ้าเป็นใน AKB มันก็จะมีไอตัวแบบนี่ AKB 0048อะมันจะมีตัวเดี๋ยวเปล่งประกายออกมาเมื่อคนอะมีความเป็นไอดอลขึ้นหนูรู้สึกว่าเป็น feel นั้นเลยอะหลังจากนี้ใช่ปะหนูรู้สึกว่าหนูมา way แบบน่ารักไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกคนมองหนูหล่อไปแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือหนูอะเห็นแล้วว่ามันมีคลิปอะไรออกมาหนูก็แบบเขาไปเอาคลิปมาจากไหนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอเดาได้ว่าจากไหนอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเขินนิดนึงมัน cringe ตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นแล้วก็หล่อด้วยอดีตหนูอะอยากอวดทุกคนมากว่าจริงๆมันมีอันที่หล่อกว่านั้นแต่ว่าทำไมไม่มีใครเห็นสิ่งนั้นหนูหล่อมากอย่าหนูไม่แน่ใจว่าเปิดได้ไหมเดี๋ยวขอถามพี่ลีนาก่อนนะคะ
จังหวะตลกมากอะ
พี่ลีนาคะหนูเปิดได้ไหมอันนี้หนูเองค่ะแต่แค่หล่อ อันนี้หนูเอง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาไม่เหมือนกันหน้าไม่เหมือนกัน
อยากเห็นนะขอดูหน่อยดิ
ใช่เหรอ
หนูเองค่ะ
จริงเหรอ
เออ
หนูเองค่ะพี่
เหมือนเด็กผู้ชายอ่ะ
หนูเองค่ะ
พี่ลินาปิดปากแล้ว
หนูเอง หนูเองจริงๆค่ะพี่เลยนะหนูเองจริงๆพี่อะไรไม่ใช่หนูเองหนูเอง หนูเองค่ะ
ไม่ได้เหมือนเด็กผู้ชายแบบเด็กหน้าฝรั่งฝรั่งด้วยอ่ะหน้าฝรั่งโอ้โห
ตอนนั้นมีแก้ม ใช่ตอนนั้นอายุ15
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราชอบ
พี่เลยช็อกไปแล้ว
น่ารักนะถ้าเป็นถ้าผู้ชายแบบดูน่ารักอะ
เปิด อุ้ย
ผู้ชายที่หน้าตาน่ารัก
อุ้ยพี่เราบอกว่าหนูเป็นผู้ชายที่หน้าตาน่ารักนะคะ เปิดได้ใช่ไหม
แต่ไม่เหมือนมากอ่ะ
เปิดได้ใช่ไหมคะ
เออได้ได้ทำตัวอะไร
ได้แต่ตกใจ
เออ
หนูจะให้ทุกคนดูนะคะ
ไม่เหมือนหรอ
พี่นะเป็นของใคร
คือพี่ลีนายังช็อกกับทุกคนคือหนูจะให้ทุกคนดูว่าอันนี้คือหนูเอง หรอปะ ให้ดูแค่นี้พอแล้วไปกดย้อนหลังเอานะคะมันจะนานเกินช็อกปะหนูก็ยังช็อกหนูหล่อมากหนูจะบอกว่าแต่ก่อนตอนที่หนูเล่นแอปตอตอใช่ปะคือหนูเล่นตอตอผู้ติดตามอะหนูสูงสุดคือ150,000เลยนะแต่ว่าแบบว่าเป็นแต่มีผู้หญิงซะส่วนใหญ่แล้วหนูก็จะโดนแบบว่าผู้ชายหมั่นไส้ว่าแบบเฮ้ยทำไมไอ้คนนี้มันขี้เก๊กจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
แบบความสน situation ที่แบบ
เออ หนูก็จะแบบว่าทำไมคนนี้ขี้เก๊กจังเลยหนูก็จะแบบ
อะไรอ่ะ
แล้วหนูไปอ่านคอมเมนต์มีคนบอกว่าสมัยที่หนูแบบผมสั้นแล้วก็ใส่ชุดเทควันโดคือหล่อมากใช่ค่ะหนูเป็นนักกีฬาเทควันโดนะทุกคนเคยเป็นใช้คำว่าเคยเป็นหนูเรียกร่างที่หนูหล่อว่าน้องพอชน้องพอชคือมันเท่อะใช่มองว่าหนูน่ารักเถอะเพราะว่าหนูแบบเป็นสาวไงจริงๆแบบว่า
แพรเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้วใช่คือจริงๆหนูแบบเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนลืมร่างนั้นออกไปคือหนูไม่ได้ตัดผมสั้นแบบไม่ได้ตัด two block ด้วยซ้ำแต่ว่าความตั้งใจในชีวิตหนูอะครั้งนึงหนูอยากตัด two block สักครั้งนะแต่แบบมันไม่เอาแล้วอะทุกคนหนูเคยตัดผมสั้นใช่ปะคือหนูอะเป็นคนที่แบบไม่ได้เป็นคนผมตรงเป็นคนผมหยักศกไงก็เลยแบบคือถ้าจะให้ตัดสั้นมันก็จะต้องเสแต่หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากอะเข้าใจปะแต่เรามาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องแบบว่าเซ็ตผมด้วย <laughs> เราก็ต้องเซ็ตผมนะคะ อย่างวันนี้ก็เซ็ตแต่ว่าเซ็ตแค่ข้างหน้า <laughs> อย่างวันหน้าหนูจะมาไลฟ์แบบเป็นแนวนอนให้ทุกคนเตรียมใจไว้ก่อนตอนนี้ก็ได้เวลาที่หนูต้องไปแล้วนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.